สวัสดีครับ เปิดไพ่ดูดวงกับ Ton Gomoot ขอต้อนรับผู้ติดตามและผู้รับชมทุกท่านเลยนะครับ ทั้งผู้รับชมที่ support ต้นเสมอมา แล้วก็ผู้รับชมที่เข้ามาใหม่ ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะ คลิปนี้เรามาเปิดไพ่ดูดวงกันในหัวข้อ คนที่ดูถูกคุณไว้ต้องผิดหวัง มาดูกัน ดูถูกคุณไว้ว่ายังไง ดูถูกคุณไว้ว่า อย่างคุณน่ะ ดีแต่ขอความช่วยเหลือ อย่างคุณน่ะ ถ้าไม่มีคนช่วย จะเอาตัวรอดได้เหรอ อย่าคิดเลย จะไปทำอะไรใหม่ๆอย่างคุณน่ะ มันเริ่มทำอะไรด้วยตัวเองไม่ได้หรอก หยิบจับอะไรลงมือทำอะไรด้วยตัวคนเดียวไม่ได้หรอกคุณน่ะ ไปไม่รอดหรอก ถ้าเดินไปบอก คนที่ คุณคิดว่า เขาน่าจะเห็นใจคุณ แต่คุณเคยเห็นเหตุการณ์นี้ไหม พี่ผมว่าผมจะเริ่มทำสิ่งนี้อ่ะ ฮะ ไม่ดีมั้ง อย่างมึงอะทำไม่ได้หรอก อย่าเลย คนอื่นทำเยอะแยะ อย่าเลย คนอื่นที่เขาทำได้เขาเก่งกว่ามึง อย่างมึงทำไม่ได้หรอก เป็นไงอะ ไปเล่าให้คนพวกนี้ฟัง แทนที่จะใจฟู แทนที่จะฮึกเหิมมีกำลังใจ ห่อเหี่ยวกลับบ้านได้ไหมล่ะ อย่าไปหาทำ ไม่ต้องสนใจ ต้นบอกเลย ดูถูกว่า อย่างคุณน่ะ ไม่สามารถบริหารจัดการภาระอะไรได้ดีหรอก ถ้าคุณมีภาระ ถ้าคุณมีงานสำคัญ ให้ต้องรับผิดชอบ อย่างคุณน่ะจัดการไม่ได้หรอก อย่างคุณน่ะนะ เดี๋ยวเจองานหนักสักหน่อยก็ไปแล้วมั้ง ดูสภาพอย่างเงี้ย ทำงานหนักได้เหรอ รับผิดชอบภาระที่มันยากๆได้เหรอ เดี๋ยวสักหน่อยก็หนีแล้ว เจอหนักๆเข้าหน่อยก็ไปแล้วมั้ง นะครับ สภาพอย่างคุณนะเป็นพ่อเป็นแม่ที่ดี ให้ลูกไม่ได้หรอก สภาพอย่างคุณนะทำให้พ่อแม่คุณภูมิใจไม่ได้หรอก สภาพอย่างคุณนะ สร้างฐานะไม่ได้หรอก ไม่มีความมั่นคงหรอกชีวิตเนี้ยไม่มีอนาคตหรอก แต่ละคำดูถูก นะ เรามาดูกัน คนที่ดูถูกคนไว้ อย่างเนี้ย ต้องผิดหวัง <laughs> ไหนไหนไหนเมื่อกี้ดูถูกไว้ว่ายังไงนะ ไม่มีคนช่วย ก็ทำไม่ได้หรอก อย่างคุณน่ะ ทำไม่สำเร็จหรอก ไปเริ่มทำไปหยิบไปจับอะไรทำไม่ได้หรอก อย่างคุณบริหารจัดการไม่ได้หรอก อย่างคุณน่ะเดี๋ยวเจองานยากๆ ภาระยากๆ ก็หนีแล้ว อย่างคุณน่ะเป็นพ่อแม่ที่ดีไม่ได้หรอก อย่างคุณน่ะทำให้พ่อแม่ภูมิใจไม่ได้หรอก อย่างคุณน่ะชีวิตนี้ประสบความสำเร็จไม่ได้หรอก ทำอะไรไม่สำเร็จหรอกชีวิตนี้ จ้ะ ดูนะ เขาต้องผิดหวังยังไง ดูนะ คุณ ไม่ว่าจะทำธุรกิจหรือทำงานประจำ แต่ผลลัพธ์ที่ออกมาสินค้าบริการหรือผลงานที่ออกมา ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี คุณ เป็นได้นะ คนที่อยู่จุดสูงสุดนะ ไปถึงด้วย ระดับ หัวหน้า ระดับผู้บริหาร ระดับเจ้าของกิจการ ระดับที่อยู่สูงสุดของสายงานนั้นๆ คุณไปถึงได้ แล้วคุณเป็นคนที่ เก่งและมีเมตตาต่อผู้ที่ไม่เก่งเท่าคุณด้วย นอกจากคุณจะเก่งเองแล้ว คุณยังมีเพื่อนด้วยนะ เพื่อนที่เก่งพอๆกันกับคุณน่ะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เก่งในด้านเดียวกันหรอก แต่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะครับ เป็นมิตรที่ดี เขาเก่ง เก่งสุดๆเหมือนกัน แต่อาจจะเก่งคนละด้านนะครับ เกื้อกูลกัน ไม่ใช่คนเก่งที่ไม่มีเพื่อน เป็นไงล่ะ บริหารจัดการไม่ได้เหรอ เป็นได้แม้กระทั่งหัวหน้า แล้วเป็นได้อย่างคุณหรือเปล่าที่ดูถูกคุณไว้อะเนาะ แล้วก็จะได้เห็นว่าคุณร้ายได้แค่ไหน มุมร้ายของคุณน่ะ เดี๋ยวจะได้รู้ ว่าคุณน่ะร้ายได้แค่ไหน ดีไม่ดีนะ คุณเนี่ย คนร้ายๆอย่างคุณนะ ตอนที่คุณสำเร็จแล้วคุณอาจจะ ไปเล่าให้เขาฟังว่าคุณทำอะไรสำเร็จบ้าง หรืออยู่ดีๆคุณไปเป็นหัวหน้า คนที่เคยดูถูกคุณไว้อย่างเงี้ย มันก็เลือดเย็นดีเหมือนกันนะ <laughs> มันก็ดูโหดเหมือนกันนะ ก็ดูเลือดเย็นเหมือนกันนะ แต่ก็นั่นแหละ นี่คือความร้ายกาจของคุณนะครับ คุณร้ายกาจ จริงๆ ร้ายสุดๆเลย <coughs> นะ ยังไงอีก หยิบจับอะไรก็โดดเด่นกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาคุณอ่ะ สิ่งนี้ตรงนี้ ไม่ใช่ว่าไม่เคยมีคนทำมาก่อน มีคนทำมาก่อนคุณเยอะแยะ แต่พอคุณได้มารับผิดชอบสิ่งนี้ได้มาหยิบมาจับสิ่งนี้ ตรงนี้ คุณดันโดดเด่นกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะครับ เก่งด้วย โดดเด่นด้วยนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญเลย เดี๋ยวคุณจะเป็นคนแก่ที่ร่ำรวยนะครับ ในอนาคตจะกลายเป็นคนแก่ที่มีตังค์มีทรัพย์สินนะครับ เป็นคนแก่ที่ร่ำรวยได้ ทำยังไง ต้นแนะนำนะ <coughs> ช่วงนี้เริ่มสะสมทรัพย์สินกันดีกว่านะครับ คำทำนายที่ขึ้นมาเนี่ยคุณเก่ง คุณเก่งแล้วคุณหาตังค์ได้เยอะด้วยเนี่ย ที่เห็นเนี่ย คุณเก่งและหาตังค์ได้เยอะด้วย สะสมทรัพย์สินกันดีกว่า เพื่อที่ว่าในอนาคตเมื่อคุณแก่ตัวไป คุณจะได้เป็นคนแก่ที่มีทรัพย์สินมากมายนะครับ แก่แล้วรวย มันดียังไง ลูกหลานก็อยากกลับบ้านมาหาบ่อยๆ นี่อะไรอย่างน้อย แล้วมันก็ชื่นใจเวลาหลานกำลังโตอย่างเงี้ย หลานอยากได้ของเล่น แล้วพ่อแม่มันไม่ให้อย่างเงี้ย คุณก็แอบซื้อให้หลาน ได้ใจหลานไปอีก นั่นแหละ เอ๊ะ เดี๋ยว ต้นเห็นใบนี้ทีไรต้นก็ยังติดใจอยู่ต้นยังติดใจอยู่ คุณเนี่ยนะ ถ้าทำดีกับคุณนี่คุณดีกับเขาจริงๆนะคุณเมตลำพังปกติเนี่ยคุณเป็นคนที่มีเมตตาต่อผู้คนนะ คุณยื่นมิตรภาพดีๆยื่นความเมตตาให้ผู้คนเนี่ยเป็นเรื่องปกติเลยนะ แต่ว่า คุณก็น่าจะจำคนที่เคยทำร้ายคุณทำแย่ๆกับคุณ จำไว้ขึ้นใจเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เนี่ยคุณร้ายอ่ะคุณมันร้ายอ่ะคุณเป็นเจ้าคิดเจ้าแค้นนะ <laughs> เนาะ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ แก้แค้น10 ปีก็ไม่สายใช่ไหม นั่นแหละ นี่แหละคุณ ถ้าคุณได้ไพ่ใบนี้นี่แหละคุณแก้แค้น10 ปีก็ไม่สาย <laughs> ให้มันดูถูกไปเถอะคนที่ดูถูกคุณให้มันพูดไป เราไม่ต้องสนใจหรอกตั้งหน้าตั้งตา สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างความสำเร็จให้ตัวเองดีกว่า คุณก็เห็นอยู่แล้วนี่ว่าคุณทำอะไรได้บ้าง <coughs> ทั้งทำธุรกิจทั้งทำงานประจำหยิบจับอะไรผลงานก็ออกมาได้เป็นที่ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีเนาะ โดดเด่นกว่าชาวบ้านเขาเนาะ เดี๋ยววันหนึ่งคุณจะขึ้นไปอยู่จุดสูงสุดที่มีความเมตตาต่อคนที่ยังไม่เก่งเท่าคุณแล้วคุณก็มีเพื่อนเก่งๆด้วย นั่นแหละ <laughs> มา ขอคำแนะนำหรือคำอวยพรให้คุณนะครับ วะ <laughs> ดีตั้งแต่คำทำนาย ยัน คำแนะนำคำอวยพรเลยนะ <coughs> ต้นก่อน ต้นพูดก่อนแล้วค่อยอ่านไพ่ทีหลัง ต้นขอให้คุณน่ะ ตั้งหน้าตั้งตา ทำหน้าที่รับผิดชอบของคุณให้เต็มที่ ไม่ต้องไปสนคำดูถูก เดี๋ยวความสำเร็จของคุณน่ะ จะตบหน้าคนที่มันดูถูกคุณเองอันนี้คือต้นพูดนะต้นพูดนะไม่เกี่ยวกับไพ่นะ อ่ะทีนี้ตามด้วยไพ่ไพ่บอกว่า ทำไปเถอะจะได้ลงหลักปักฐานก็ทีนี้แหละ ก็จะได้มีความมั่นคงในชีวิตก็ทีนี้แหละ เทวดาอวยพรอวยชัย ทำดีมาตลอดใช่ไหมเราอ่ะ ทำไปขยันและทำต่อไปนะครับ <coughs> อะไรที่จบแล้วจบไป อะไรที่มันสูญเสียไปแล้ว ก็ยอมรับว่ามันสูญเสียแล้วมันกลับไปแก้อะไรไม่ได้แล้วนะครับของที่พังไปแล้วมันก็คือพังไปแล้วนะครับ ยอมรับความจริงแค่นั้นเลยนะ อะไรที่พังอะไรที่สูญเสีย อะไรที่แก้ไขไม่ได้แล้วจบแล้วจบไปช่างมันอยู่กับปัจจุบัน คุณเห็นแล้วใช่ไหม ว่าปัจจุบันน่ะ คุณจะได้ดีแค่ไหนปัจจุบันและจากนี้ต่อไปคุณจะได้ดีแค่ไหนนั่นแหละ จบแล้วจบไป เรื่องที่ผ่านมาจบแล้วจบไป ความเมตตาของคุณ ความชอบช่วยเหลือของคุณเนี่ย ช่วยโดยไม่หวังผลตอบแทนของคุณเนี่ย ไม่เคยเสียเปล่า ช่วยไปเถอะนะ ทำสิ่งดีๆก็ได้ผลดีๆนั่นแหละ คุณเป็นคนที่มีความสามารถหลายด้านและคุณก็เอาความสามารถหลายด้านของคุณไปช่วยคนโดยไม่หวังผลตอบแทนมันดีต่อตัวคุณเองครับ ถ้าคุณบอกว่าช่วยแล้วไม่เห็นได้อะไรดีเลยช่วยแล้วเขาไม่เห็นคุณค่าเลย ไม่เห็นได้อะไรเลยเขาไม่เห็นคุณค่า ได้นะ ได้รู้เท่าทันว่าคนคนนี้ให้ไปก็ไม่มีความหมายคราวหลังก็ไม่ต้องทำ คราวหลังก็ไม่ต้องช่วยมันแค่นั้นเอง จัดไป ทำธุรกิจ กำไรมหาศาล ทำงานประจำ ผลลัพธ์ที่ออกมา สำเร็จอย่างงดงาม ติดโปรไฟล์คุณไปใช้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนในอนาคตได้นะครับ แล้วจะได้เป็นที่ยอมรับ นะเพราะฉะนั้นพยายามต่อไปเถอะ ทำให้เต็มที่ หน้าที่รับผิดชอบของตัวเองเก่งที่สุดเก่งโคตรๆ มาจนถึงตรงนี้ต้นต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับที่สละเวลามารับชมผลงานของต้นนะ กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับ การรับชมโฆษณาการกด Super Thanks ให้ต้นอย่าให้ลำบากตัวเองนะครับ ขอแค่เข้ามารับชมผลงานของต้นนี้ก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งแล้วครับ ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยทุกคอมเมนต์ที่มาให้กำลังใจต้นทุกคอมเมนต์ที่มาแชร์เรื่องราวของท่านเป็นวิทยาทาน มีคุณค่าที่สุดเลยนะ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ